สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ ออกมาจากเสาเฉลียง ก็ ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ ก็จะมาถึงที่ผาแต้ม ก็ อย่างที่รู้กันนะครับ ว่าผาแต้มนี้มีภาพเขียนสีโบราณอยู่ เรามาดูกันว่า ภาพเขียนสีโบราณนั้นจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่ง มีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมพาไปชมที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีอายุกว่า 3,000 ปี แต่กับอุบลนี้ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ ว่ามีความสวยงามหรือว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้อุบลเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ อากาศดีมาก ลมพัดโบกแรง เย็นสบายเดินแล้วไม่มีแดดด้วยวันนี้ อย่างที่เห็นนะครับ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ แล้วเมื่อเช้าก็โดนฝนไปนิดหน่อย แต่โดยรวมดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ด้านหน้านี้ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นหน้าผา แล้ว วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวพอสมควรวันพุธด้วย ก็ไม่คิดว่าจะมีนัก ท่องเที่ยวแต่ก็มีแต่ก็ดีนะครับออกมาเที่ยวกันเยอะๆ เดี๋ยวเราไปดูกันสิมีอะไรน่าสนใจบ้าง
มันมีที่พักไปเรื่อยๆอยู่นะที่ มันจะมีที่พัก ก็หมายถึงข้างล่างนั่นแหละมันจะเป็นแบบว่าเป็นศาลาเป็นอะไรพักให้พักถ้าเราไม่ไหวเราก็ไม่ต้องเดินต่อเราก็รออยู่ เยอะมา ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กตัวนั้นช่างมันเถอะ ช่างมัน ไปลงไปดูหน่อยลูกเดินลงไปดูหน่อย
ทางลงมันตรงไหนคะ ทางนี้นะ
ตอนนี้ผมมาถึงภาพ เขียนกลุ่มที่หนึ่งนะครับผาขาม เป็นภาพปลาขนาดใหญ่จำนวน4ตัว โอเคเท่าที่ดูก็เห็นแล้วนะครับ แต่ว่า จะอยู่สูงนิดนึงแล้วก็ภาพก็ค่อนข้างที่จะ กลมกลืน พอสมควรนะครับ เป็นสีแดงแล้วหน้าผาก็เป็นสีแดง ก็ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นชัดนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะไอ้ตรงที่มือผมวงพอดีแล้วก็ถัดมาก็จะมีอีกหลายตัวนะครับ ก็เห็นเขาบอกว่ามีอยู่4ตัวนะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่ากล้องนี้จะนำเสนอได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตอนนี้ผมมาถึงภาพเขียนกลุ่มที่2แล้วนะครับ เป็นภาพช้างภาพเต่า รอยฝ่ามือปลาบึกนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดมากเลยนะครับ อันนี้เพราะว่าภาพใหญ่มาก นี่นะครับ ภาพแรกนี่ก็น่าจะเป็นภาพช้างแล้วก็มีปลา โอ้เห็นชัดครับ เห็นชัดครับ ทุกภาพเลย เห็นได้ชัดมาก นี่นะครับ ยาวไปเลย มีทั้งเครื่องมือจับปลา นี่นะครับ อยู่อีกด้านหนึ่ง นี่คือ ภาพเขียนสีโบราณนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์การจับปลาของคนอีสานสมัยก่อนที่เขียนทิ้งเอาไว้ โอเค เราจะได้ไปกันต่อ สรุปแล้วนะครับ หลังจากที่เดินสำรวจแล้ว ก็ปรากฏว่า จุดชมภาพโบราณนี้มีอยู่3จุดนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับ ทางอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่นั่นก็มีภาพอยู่3จุดเช่นกัน ส่วนที่อุบลผาแต้มนี่ก็มีอยู่3จุด บรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ทั้งวันไม่มีแดดเลย เดิน ลมเย็น สำหรับคลิปนี้ก็คงขอพอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าแบตใกล้จะหมดละ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการ เดินทางท่องเที่ยวต่อๆไป สวัสดีครับ